ปัจจุบันยังไปหาหมออยู่ครับหมอนัดห่างและตอนแรกหมออาจจะนัดเป็น2สัปดาห์ครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ของพี่เป็น3เดือนต่อครั้งแล้วครับผม
ค่ะ
ก็นับว่าเป็นอาการที่ดีขึ้นจากปกติจากแต่ก่อนมากเหมือนกัน
แล้วพี่มีคลุ้มคลั่งจนทำร้ายตัวเองไหมคะ
เคยมีนะครับผมซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเพราะว่าเราทำร้ายตัวเองมันบ่งบอกถึงการที่เรายังรักตัวเองไม่พอเนาะยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเริ่มจะมีความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองแล้วนะก็เลยไป หาคุณหมอคุณหมอก็ให้ admit เข้าในโรงพยาบาล
รู้สึกว่าได้เข้าใจคนที่มีอาการแบบนี้มากขึ้นค่ะ
ครับ
ก็อยากให้คนที่เป็นโรคนี้อะครับ คืออยากให้ทุกคนหายเร็วๆครับ
อืมขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ